พี่มิวอะ
ครับสวัสดีครับ
อ่ะความรู้สึกวันนี้เลยครับกับการถึงเวลาแล้วที่วันที่เราปฏิอุปสมบทกัน
ก็ตื่นเต้นเหมือนกันครับ เพราะว่าบทสวดยาวมากเลยครับ <laughs> ก็ก็ก็ใช้เวลาท่องแล้วก็เข้ามาฝึกซ้อมที่วัด
อืม
หลายครั้งอยู่เหมือนกันครับแล้วว่าช่วงที่ผ่านมาเหมือนเราก็มีหลากหลายงานก็เลยต้องแบบแบ่งช่วงเวลาไปท่องสวดด้วยครับ
อืม แต่ความตั้งใจของพี่มิวในการอุปสมบทครั้งนี้คือยังไง
เหมือนเป็นเป็นครั้งหนึ่งในในชีวิตครับผมที่เหมือนก็เราก็เป็นชาวพุทธนะแล้วก็อยากจะตอบแทนพ่อแม่ แล้วก็อยากจะตอบแทนทุกๆคนที่ที่เคยสร้างสิ่งดีๆกับเรามา
อืม อืม เห็นมีชื่อฉายาออกมาแล้ว
ใช่ชื่อปุญญวัฒโนครับ
แปลว่า
แปลว่า
ก็เหมือนพระก็บอกว่าถ้าเป็นถ้าเป็นภาษาไทยก็เป็นปัญญาวัฒนะครับผมก็เจริญด้วยปัญญาอะไรเงี้ยครับ
อย่างฉายานี้ใครเป็นคนตั้งให้อะพี่มิว
พระก็ทางทางพระเป็นคนตั้งให้เลยครับก็เหมือนเอาคิดว่าน่าจะเอาชื่อจริงกับนามสกุลผมมา
อ่า
ก็สุภสิทธิ์จงชีวีวัฒน์ก็เลยเป็นปัญญาวัฒนะอะไรเงี้ย
ทีนี้ตั้งความตั้งใจประมาณเท่าไหร่คะกี่วันที่จะศึกษาพระธรรม
ครับผม
ก็ตอนนี้คิดว่าอย่างต่ำก็น่าจะสองอาทิตย์ครับแต่ว่าก็อยากจะให้ให้ได้นานที่สุด
อืม
เพราะว่ามันก็จะคงไม่ได้มีโอกาสเยอะๆที่จะมาศึกษาธรรมแบบจริงจังจริงจังแบบนี้ครับผม
แต่ถ้ามีในใจพี่นิวแบบจะจำวัดที่กรุงเทพเลยหรือจะมี plan ที่จะไปต่างจังหวัดอะไรเงี้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวกะว่าจะมีไปวัดป่าด้วยครับ
อืม
ก็คิดว่าไม่แน่ใจว่าจะอยู่กรุงเทพสักอาทิตย์หนึ่งหรือสองอาทิตย์แล้วค่อยไปวัดป่าอะไรเงี้ยครับ
จะไปที่ไหนอะวัดป่า
ตอนนี้คิดว่าน่าน่าจะเป็นเชียงใหม่นะครับ
ไปอยู่ที่โน่นสัก
ไปอยู่ที่นู่นนะสักวีคหนึ่งอะไรครับแล้วก็กลับมา
วีคหนึ่งแล้วกลับมา มาสึกที่กรุงเทพ
ใช่มาถึงที่กรุงเทพครับ
คุณพ่อคุณแม่ว่ายังไงบ้างครับพี่มิว
คุณพ่อคุณแม่เขาก็ดีใจครับ แต่เคยไม่แน่ใจว่าเคยเล่าให้ฟังหรือเปล่าว่าตอนแรกคุณแม่เขาเหมือนไม่ไม่เคยให้บวชเลยครับ
อืมเพราะว่า
เหมือนเขาไปดูดวงมาแล้วบอกว่าถ้าผมบวชจะไม่สึก
เออ เออใช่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 
<laughs> เขาก็เลยแบบไม่เคยบอก ไม่เคยขอให้บวชเลยอะไรเงี้ยก็ตลกดีครับ
อ่า
อย่างตอนนั้นที่เขาบอกว่าเขาไม่อยากให้บวชเขาไม่อยากสึกเขาให้เหตุผลว่าอะไรครับนอกจากหมอดูบอก
แต่
เหมือนตอนนั้นเขาคือคือผมก็คือปกติพ่อแม่ก็รู้สึกว่าเอ้ยอยากให้ลูกบวชซะหน่อยแบบตอนเบญจเพสยี่สิบห้าอะไรเงี้ยตอนผมยี่สิบห้าก็ไม่เห็นมีใครบอกให้บวชเลย
อืม เออ
ผมก็เลยอ้าวทำไมไม่เห็นมีใครอยากให้บวชเลยอะไรเงี้ยมาม่าก็เลยบอกว่าเนี่ยเขาไปดูดวงมาแล้วบอกว่าถ้าบวชจะไม่สึก
อืม อืม
เลยไม่เป็นไรแล้วกัน
อย่างพอตอนนี้ตอนที่จะไปบอกว่าจะบวชมามาว่ายังไงบ้าง
มาม่าเขาก็เหมือนก็ตกใจเหมือนกันครับ แล้วก็ถามว่าแน่ใจแล้วนะอะไรเงี้ยผมก็บอกก็แน่ก็แน่ใจแล้ว ก็รู้สึกว่าเหมือน รู้สึกว่าอยากทำอะไรให้เขาระหว่างที่เขายังมีชีวิตอยู่อะไรเงี้ยครับ เพราะว่าก็ก็จะมีหลาย ๆ หลาย ๆ เคสที่สมมติว่ามีคนในครอบครัวเสียแล้วค่อยบวชให้อะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าอ่ะงั้นเราเราบวชตอนที่ทุกคนยังอยู่แบบ happy กันดีกว่า
แสดงว่าสิ่งที่มามาดูมาก็คือไม่มีความกังวลเหล่านั้นแล้ว
ไม่ไม่กังวลไม่กังวล นี่ก็ก็ล็อกคิวงานไว้แล้วว่าไงก็ต้องบวชก็ต้องไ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 งก็ต้องสึกออกมาอะไรเงี้ยครับ
ยังไงก็ต้องสึก
แต่ว่าก็ก็บอกไปแล้วว่าอ่ะขอถ้าออกมาปุ๊บไม่มีผมไม่มีคิวได้ไหม
<chuckles>
ก็ยังอนุญาตอยู่โอเคได้ครับ
แต่มีฤกษ์สึกหรือยังครับพี่มิว
ไม่มีเลยครับเหมือนเหมือนทางวัดเขาบอกว่าเราต้องบวชเข้าไปก่อนแล้วเดี๋ยวทางวัดค่อยหาฤกษ์สึกให้
อ่า
แต่ก็คงจะขอฤกษ์สักแบบเหมือนขอใช้เวลาตัวนี้ก่อน แล้วค่อยไปขอฤกษ์เขาอะไรเงี้ยครับ
อ่า
แล้วส่วนเรื่องงานได้เคลียร์อะไรไว้
คร่าวๆว่าว่าว่าจะต้องกลับมารับงานอีกประมาณเมื่อไหร่
ก็ปลายคือเอาจริงปลายเดือนพฤศจิกาก็มีไปต่างประเทศแล้วครับ
อืม
ก็เลยอาจจะต้องสึกออกมาก่อน
อืม
ช่วงปลายเดือนพฤศจิกา แต่ว่าถ้าได้อยู่ยาวถึงตอนนั้นก็เดือนนึงแล้วก็คิดว่าคงโอเคแล้วครับ
อืม อืมแต่ตอนนั้นผมผมผมมาแล้วนะ
ไม่แน่ใจเหมือนกัน เพราะว่าเดี๋ยวจะต้องมีโกนอีกรอบตอนกลางเดือน
เออ เออ
ก็เลยอาจจะผมหายไปอีกรอบนึงอะไรเงี้ยครับ ก็น่าจะขึ้นไวอยู่ <laughs> ปล่อยขึ้นไปไว
โอเค
จริงๆอย่างวันนี้เราตั้งใจมาบวชเพื่อศึกษาพระธรรมด้วยส่วนหนึ่ง
ใช่ใช่ครับแบบเต็มที่เลย ก็หิ้วหนังสือมาเยอะเหมือนกันครับผมแล้วก็ทางวัดก็มีพระที่เก่งๆเยอะมากๆ ก็เลยคิดว่าน่าน่าจะได้เรียนรู้อะไรเยอะมากๆเลยครับ
อย่างวันนี้เคร่งเคร่งไหมคะโซเชียลหรืออะไรต่าง
อย่างอย่างพี่มิว อ่าต้องตัดเลยไหมฮะ
ก็คือคือด้วยความที่เทคโนโลยีในในปัจจุบันไม่ได้ถูกกล่าวไว้ณสมัยนั้นใช่ไหมครับ ก็เลยหลาย ๆ อย่างถ้ามันช่วยเกี่ยวกับเรื่องการเรียนรู้ก็ยังสามารถใช้ได้อยู่
อืมแต่พี่จะตั้งใจจะจำวัดที่นี่หรือว่าจะไปวัดราชบพิตรอีก
ก็เดี๋ยวจำวัดอยู่ที่นี่แหละครับ
อืม
แล้วจะต้องไปต่างจังหวัดไหมครับ
เดี๋ยวมีไปไปที่แบบว่าไปไปเชียงใหม่ครับ
มีความกังวลอะไรไหมครับเพราะว่ามันจะต้องแบบ
อืมไปเชียงใหม่ อ่า
เดินทางแล้วต้องไปอยู่สถานที่ที่เราไม่คุ้นเคย
ก็ก็ก็มีแค่ตอนนี้คือความกังวลคือเรื่อง เรื่องวิธีการมากกว่าครับ
อืม
เราจะขนของไปยังไง ก็ต้องมีคนมาช่วยมาขนให้อะไรอย่างเงี้ยครับผมก็ยังไม่แน่ยังไม่ค่อยแน่ใจว่าวิธีการพอที่เราบวชเสร็จแล้ว สิ่งต่างๆที่เราทำณปัจจุบันเนี้ยมันอาจจะมีหลาย ๆ ข้อที่ไม่สามารถทำได้ด้วยตัวเองก็อาจจะต้องรบกวนหลาย ๆ คนมาช่วยหน่อยครับ
ได้มีโอกาสทดลองมานอนที่วัดบ้างยังครับพี่มิว
โอ้ยังเลยครับ
คืนนี้จะเป็นคืนแรกเลยที่นอนวัด
คือคือ คืนแรกที่นอนวัดเลยครับ แต่ก็ไม่มีความกังวลนะเพราะว่าวัดสงบมากๆเลย ตอนนี้ที่กังวลมากมากสุดก็คือการการใส่จีวรเนี่ยแหละครับ
อ่า
มีมีการมีการอ๋อยังไม่ได้
ๆซ้อมค่ะซ้อม
เออซ้อม
ไม่ได้สอบ
ผมยังไม่ได้ซ้อมเลยครับผมว่าเนี่ยหลังหลังผมบวชเสร็จเนี่ยผมจะซ้อมทั้งวันเลยครับพรุ่งนี้จะได้ตื่นมาบิณฑบาตทัน
เฮ้ยวิธีการห่มห่มอยู่ <chuckles>
พระพระพระพี่เลี้ยงมีกี่รูปคะ
ครับพี่เลี้ยง ตอนนี้ยังไม่แน่ใจเหมือนกันครับผม ก็เดี๋ยวรอ
เผื่อได้ช่วยนุ่ง
เห็นเพื่อนๆเยอะ
ก็รอก็รอติดตามเหมือนกันว่าจะมีใครมาช่วยหรือเปล่าพรุ่งนี้
พาพี่เลี้ยงไว้
แต่ก็เตรียมพร้อมพรุ่งนี้ก็คือออกบิณฑบาตวันแรก
ใช่วันแรกเลยครับ หลาย ๆ คนก็ขู่ว่าเนี่ยบางทีตื่นมาก่อนชั่วโมงครึ่งเนี่ยยังใส่ไม่เสร็จเลยนะผมไม่ได้ตื่นกี่โมงเนี่ย
ทีนี้ในเรื่องของความเป็นอยู่พอเราเอ่อมาครองผ้าเหลืองแล้ว จะต้องกินนอนเป็นเวลาหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะกังวลไหมเอ่ย
อืมครับ ก็เรื่องนี้อาจจะไม่ค่อยกังวลมากครับ เพราะว่าเหมือนปกติผมทำ ไอ เอฟ อยู่แล้วก็จะมีช่วงเวลาในการทานอาหารอยู่แล้ว
อืม ใช่ง่ายเลย
เรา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 ด้วยความที่ไปต่างประเทศบ่อยเลย ไอ เอฟ เปลี่ยนเวลาไปเรื่อยๆ
เออใช่
ทีนี้คิดว่าการเปลี่ยนเวลารอบนี้ไม่น่าไม่น่าจะมีผลอะไรเยอะครับ
ง่ายเลย
อยากให้พี่มิวขอบคุณแฟนคลับที่เขามาร่วมอนุโมทนาบุญในครั้ง
ที่ แต่คลับที่
ครับวันนี้ก็อยากจะขอบคุณแฟนๆทุกๆคนครับผม
นี้
แล้วก็ขอบคุณพี่ๆสื่อทุกคนด้วย ขอบคุณพี่ๆน้องๆทุกคนที่มาให้กำลังใจแล้วก็มาร่วมงานในวันนี้ครับผม แล้วก็ที่คอยติดตามอยู่ทางบ้านด้วยนะครับผมก็เป็นการตัดสินใจต้องบอกว่าเป็นก็ครั้งใหญ่มากๆในในในชีวิตของผมเหมือนกัน ก็อยากจะให้ทุกคนอนุโมทนาบุญด้วยนะครับผม
อ่า
ขอบคุณครับ
สาธุจ้า